โอ้โหโอ้ โอ้ตีโค้งนี่ไม่ชะลอเลยมา สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ มาเยี่ยมช่างภูอีกแล้วโอ้ จอดสองเลยครับวันนี้ มารถขนอ้อย ช่าง เบาให้หน่อยเบาให้หน่อยปิดเบล โอ้ยแจ๋วเลยปิดเลย <laughs> ขอเวลาอีกไม่นาน <laughs> ทำอะไรช่างคันนี้นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับช่างภูครับ ทำอะไรครับนี่
ตัดระบบครับ
ฮะ
ตัดระบบ
ตัดระบบ
แปลงปั๊ม ครับ
ยังไงครับตัดระบบนี่
แปลงจากไฟฟ้าเป็นปั๊มสาย
แปลงจากปั๊มไฟฟ้า
ครับ
เป็นปั๊มสาย
ใช่ครับ
โอ้ ต้องย้ายเสาไฟไหมครับนี่
ก็ต้องโทรหาการไฟฟ้า
โอ้ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันเลย
<laughs>
โอ้ย
คันนี้ชุดใหญ่ครับ
อันนี้เครื่องอะไรครับนี่
3 ยี่ครับ 6SD
3 ยี่ 6SD1
ใช่ครับ 6SD 1 TC
เป็นตัวนี้เป็นปั๊มไฟฟ้าเนาะถ้าเป็น 27จะเป็น
ใช่ครับ นั่นแหละ
ปั๊มธรรมดา
ใช่ครับกาวนา
โอ้นี่คือปั๊มไฟฟ้า
ใช่
ทำอย่างไรมั่งต้องยังไงเปลี่ยนตูดปั๊มเหรอ
ใช่ครับ เปลี่ยนตูดปั๊ม แล้วก็ คันนี้มีสเต็ปชุดใหญ่ครับ
อู้
เปลี่ยนตูดปั๊มพร้อมโม แล้วก็หัวฉีดซิ่ง
อู้
ชุดเทอร์โบ
โบเดิม
ซิ่ง โบยกใหม่ครับทำใหม่
อู้ย ของเก่ามันเป็นโบอะไรนะ
มันเป็นที่ F08 ครับ
TF08
ใช่ แต่ในรอยเขาเปลี่ยนมาแล้วครับ เขาเปลี่ยนมาแล้วเขาอยากได้แบบ เต็มไปเลยเราครับ
เต็ม
สเต็ปเรา ท่อไอเสีย
ถอยเสียอีก
ครับขอลั่นๆใช่ครับแป๊ดปูแน่นอน
ลั่นๆอีกแปรดๆนะ
ถ้าไม่แป๊ดปูคันนี้ไม่ต้องจ่ายเงิน
นี่ <laughs> อันนี้ หรือระบบทอยเดียว
ครับเลยระบบท่อดีเลยจะเอาปั๊มออกครับ
เอาปั๊มออกเลย
ใช่ครับเอาปั๊มออกเลยยกปั๊ม
ไปที่ไหนปั๊ม
ช่างโยครับเมืองการ
ช่างโยเลย
ใช่ครับลูกพี่
ช่างโยอีกแล้ว เสร็จยังนี่คันนี้
คันนี้เซ็ตแล้วครับเหลือจูนเหลือคนมาจูนครับมันสตาร์ทไม่ติด
ฮะ
มันสตาร์ทไม่ติดเพราะว่าผมถอดระบบออก
สตาร์ทไม่ติด
ใช่
ไม่ได้เสียบปลั๊กหรือเปล่า
น่าจะยังมันเดี๋ยวรอไอ้ป๊อกมาเช็คครับเพราะมันมีปัญหาด้วยคันนี้ มีปัญหามาตั้งแต่แรกแล้วครับ
เหรอ
ครับ เราน่าจะได้ให้เขามาแก้ แล้วก็จูนใหม่ map ใหม่
จูนใหม่แมปใหม่แต่ว่าเดินระบบเสร็จแล้ว
ใช่ ใช่ครับเดินระบบเส้นมาแล้ว
ดูกันหน่อยครับ
อันนี้เขาเน้นเรียบ
โอ้ ตรงนี้เดินให้ด้วย
ๆเดินได้ด้วยครับ
นี่
อันนี้ของรถขอ
เป็นท่อกี่นิ้วนี่ตรงนี้นี่
3 นิ้วครึ่ง
3 นิ้วครึ่งเหรอ
ใช่
เว้ย สวย เสียพีน่าจะเดินตรงนี้ให้ด้วย ไม่เดินให้เกนะ
เปลืองตังค์เนี่ยตัวนั้น
<laughs> บึงตัง ไปดูฝั่งนู้นกันหน่อย เอ๊ะท่อเสร็จแล้ว
พอมีให้ชม
อันนี้ท่อนี่จะไปที่10 ล้อหลังเขา เสียเอก
ใช่ครับแล้วก็มีสั่งเพิ่มอีก
สั่งเพิ่มอีก
ใช่แล้วก็มีของเสียวินอนาวิน
เสียวิน
ใช่ครับเสียวินเอาไปลองชุดหนึ่ง ยังไม่เสร็จเลยครับเพิ่งกลับจากงานศพ
งานศพใครอ่ะ
งานศพหาครับ
โอ้นี่ไง แม่เดินได้สวยมากเอ้ยทำได้สวยดูเงาตาแตกเลย กรวยตรงนี้ ลองยังลองเสียงยังนี่
ยังเลยครับเดี๋ยวจะลองคันนี้นะ
ยัง ฮะ
เดี๋ยวจะลองคันนี้
มันจะออก3รูไหมนี่
ไม่ออกเอาติ้นมาถีบหนาเลย
นี่ไม่ออกเอาตีนตีบหน้าอีก
ครับ
โอ้เงาปกติมันไม่เงาอย่างนี้นะของที่เขาทำขายไหม
เราใช้ 304เลยครับพี่
มันเป็นเหล็กไม่ใช่เหรอ วันนี้ใช้เลท304เลย
ครับเราเก็บให้เรียบร้อยครับ
โอ้โหดูครับ งานเนียนๆเลย นี่ใครอยากได้ครับแบบนี้นะครับนี่ ช่างภู
ปิดดูได้
อู้นี่ จิ้งจกร้องเลยครับ
<laughs>
อันนี้เป็นเลสหมดเลย
ใช่เป็นเลสหมดเลยครับ
ปกติที่เขาทำนี้น่าจะเป็นเหล็กพ่นสี
ใช่ครับเหล็กด้วยเลสด้วยก็มีครับแต่เราเน้นหนา โกยหนา
หนาไหมตัวนี้
หนาอยู่ครับ
กี่มิล
มิล2ครับ
มิล2
ใช่ ปกติจะมิลเดียว
ครับ
ขับยากหน่อย
โอ้นี่รถที่ไหนนี่
อันนี้รถพระทองคำครับ
โอ้พระทองคำโคราช
ใช่ครับอำเภอพระทอง
ไม่มาไกลเนาะ
คันที่2แล้ว
คันที่2แล้ว
ครับเขา ปกติยังไม่ถึงคิวครับเขา
เอา ไม่วิ่งอ้อยเหรอเนี่ย
ก็เขามีรถอยู่4พ่วงครับ
โอ้มี4พ่วงเลย
ครับที่นี่ทำไปแล้วคันแรกเขาเลยพ่อเขาเลยอดใจไม่ไหวเขาเลยเอานี่คันนี้มาทำ
จัดอีก
จัดอีก
เอ้าโอ้โหมีดอกเห็ดด้วยเนี่ยกองแก้ว
ครับ ของตรงนี้
เดี๋ยวนี้มันต้องมีละ
ตรงนี้อย่างเดียวครับ
เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับจุย ถอดทิ้งเลย
ถอดทิ้งเลยครับ
โยนทิ้งปากกล้วยเลยเนี่ย
ครับ
ขายไม่ได้หรอกเพราะว่าถอดทิ้งกันหมดแล้ว ใครจะถอดขายผมว่าขายไม่ออกหรอก ก็เก็บไว้ดีกว่าไว้ดูต่างหน้า อู้ โอ้ยจิ้งจกร้องยาวจังเลยแม่ อู้งานสวยมากเลยครับ เห็นแล้วเกิดกิเลสตัณหา <laughs> โอ้ดูควันได้สวยมากครับ นี่ แกควันได้สวยมากเลยเนี่ย ดูครับ อันนี้ช่างอะไรเชื่อมครับช่างไหน
ผมนี่เลยครับฝั่งนี้
อันนี้ ช่างภูเชื่อมเองเลยเหรอ
ใช่ครับอันนี้ผมเชื่อมฝั่งนี้
งานบอกเลยครับว่าไม่ต้องติครับ ไม่มีที่ติ
ติได้ครับจะได้พัฒนา
แต่ว่าติได้เหรอ
ถ้าไม่ติเราก็ไม่พัฒนาครับ
ติเพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง
ใช่ครับ
เราไม่ได้ติให้แบบคนด่า
ใช่ครับ
<laughs> ผมจะไม่รู้จะติตรงไหนเราก็แบบ
ถ้างานเราไม่ดีเขาก็ต้องติครับ
แต่ผมดูแล้วโอ้ไม่ต้องติแล้วขนาดนี้นะ ไม่รู้จะติยังไงดีอะ ดูตรงนี้ก็เดินให้เป็นเลสเนาะท่อน้ำเหรอ
ใช่ครับท่อน้ำ
จัดทรงไปก็โอ้โหสวยงามเลยเนาะ
ครับ
ฝั่งนี้น่ะ โอ้โห อันนี้ยังใช้ของเดิม
ใช่ครับใช่ของเดิม ถ้าเป็นของเราเราจะขึ้นให้ใหม่
อ๋อ
อันนี้มันทรงเดิมแล้วพี่
ทรงเดิมเลยใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับทรงเดิม
โอ้โหให้ดูอีกนะครับ ขึ้นอย่างนี้เลย HX40 อุ้ยเสียดายมากสตาร์ทไม่ติดวันนี้ เวทเกต
ครับ
วันนี้ โอ้ตรงนี้ยังเลื่อนๆให้เลยเนี่ย ท่อน้ำเนี่ยดู
ดัดให้ครับ
สวยงามอีกแบบหนึ่ง
พัฒนาไปเรื่อยๆพี่
ไอ้ช่างเจไอ้ช่างไม่โหเห็นติ๊กเกอร์ช่างเจผมช่างเจเลย <laughs> ช่างผู้วางหัวให้ดูหน่อย
เว้อวางหัว
ดูทรงกันหน่อย รองแก้วมันต้องมีครับทุกวันนี้ ช่วยดักฝุ่นได้เยอะครับ นี่โอ้ นิดหนึ่งนี่ โอ้นี่เดินอ๋องอตรงนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้พับใส่ให้แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ว้า สวย
มันน่าจะไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครนะนี่ นี่ ปกติมันจะเป็นเลสกลมหรือไม่กับของเก่ามันจะเป็นอัน
ใช่ครับเป็นแบบ
ของเสียไม้
ใช่ครับ
แต่นี่ แกพับให้เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ให้ นี่ แล้วก็เดินหลบไปตรงนู้นเหรอ
ใช่ครับเดินลบไปกลาง เพราะ มันน่าจะเท่พี่หันมาถ้าขึ้นไปเฉียงไปเลยผมว่ามันไม่ค่อยเข้าตัว
มันก็โอเคนะอย่างเงี้ยเนี่ย สวยงามอยู่ เว้ย อันนี้ก็ของเดิมนะครับ นี่ดูครับ คนเริ่มทำเยอะแล้ว เพราะมันใช้งานได้ มันช่วย กรองไม่ให้เสียไม่ให้ดำนะครับ คือถ้าของเดิมนี่ดูดควันตรงนี้แหละ ควัน
ใช่ครับควันแล้วก็ฝุ่นบุหรี่
ดูดเข้าไปฝุ่นตรงนี้เต็มๆ แล้วจะทำให้กรองเสียกรองดำง่ายนะครับ อันนี้ช่วย รักษากรองได้เยอะครับ อันนี้ใช้กรองใหญ่ใช่ไหมไอ้กรองแก้วอันใหญ่
ใช่ครับใช่กรองใหญ่ 4 นิ้ว
โอ้สวย ส่งได้เลย ดูครับ พัฒนากันไปเรื่อยๆครับ เจ้าของมาดูไหมนี่
แต่ของยังเลยครับแต่ของง่ายๆไม่รีบครับ
อ๋อเอ๊ะเจ้าของเขาไม่วิ่งดินมั้งนี่เนาะ
<laughs> เราก็เลย ครับ
ผมสังเกตเห็นเลสตรงนั้นน่ะ อะไรนะ
ท่อระบายไอครับระบายฝาเครื่อง
โอ้ยขนาดท่อระบายไอยังใส่เลสให้เลยไหม ไอ้ยะ <laughs> ทำกันไปครับ เนี่ยโอ้
ปกติมันจะเข้าฝาหน้าเทอร์โบไงครับ
แต่นี่ผมชอบมากเลยเนี่ย ได้เลยว่ะนี่
ถ้ามันมีเลเซอร์ยิงอะพี่กะเป็นลายจะสวย
เนาะ เลเซอร์ตัดนะ
ใช่ครับเลเซอร์ตัดเป็นเอ
อนาคตอาจจะมีก็ได้เนาะช่าง
มีครับยังหาอยู่ครับ
ก็หลักล้านนะ
ครับพัฒนากันไป
สี่ กี่ล้านนะชายใหญ่ลงมากี่ล้านนะตอนนั้น
ไม่ใช่3-4 ล้าน
3 ล้าน
ครับ
ผ่อนได้เด้
โอ้ยยังไม่ถึงขนาดนั้นพี่
โอ้อนาคตงานเข้าเยอะๆเนี่ยจัดมาเลย งานเข้าเยอะแน่นอนครับ ทำสวยขนาดนี้ ไอเดียดีเนาะ
ครับ
ไอเดียช่างดีมากเลย ทำบ้านไว้ช่าง ทำงานเลย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ช่างจะสตาร์ทได้ตอนไหน
สตาร์ทได้ตอนไหนเดี๋ยวรอช่างป๊อกว่างก่อนครับช่างป๊อกยังไม่ว่างครับ
โอ้ ทักบอกเลย
ครับได้ครับได้
เสียดายไอ้คันนั่นแหละ
อันนี้บอกแน่นอนครับตอนนี้บอกเลยครับ
ไอ้คันอะไรนะ JO5D เนี่ยเป็นไงคันนั้นเป็นไงมั่ง
ใช่ครับ ก็ ลูกค้ายังไม่โทรมาเลยครับว่าเป็นยังไงครับ
เหรอเขาเอาไปใช้งานเขาไม่ได้รีวิวมาให้ดูบ่
ก็ถามว่าเขาก็ว่าดีกว่าเก่าอะครับดีกว่าเดิมเยอะครับ
เหรอ
แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้อะเดี๋ยวประมาณอีกประมาณไม่เกินประมาณ15 วันเราจะโทรไปถามอีกครับว่ารถมันอยู่ตัวไหมอะไรไหมหรืออะไรมีปัญหาตรงไหนครับ
เออ ครับ
เพราะว่าที่เอาไปเขาต้องเปลี่ยนซีลหลอดวาล์วเลยครับพี่
โอ้
ซีลหลอดวาล์วมันรั่ว
ซีลหลอดวาล์วมันรั่วควันเหรอควันขาวเหรอ
ใช่ เขาเยอะเลยพี่ สูบหกอะ
นะ
เอยสูบสี่ ถอดออกไปเห็นเลยเป็นยื่มออกมาเลย
ครับ
เราก็เลยต้องให้เขาไปทำก่อน
โอเค อุดไว้ อันนี้ยังใช้ของเดิมป่ะ
อันนี้ชุดนี้ใช้ของเดิมครับพี่
หรือว่า
ใช้ของเดิมหมดเลย ก็ตัดแค่ตัวนี้เปลี่ยนตูดปั้ม
เปลี่ยนตูดปั๊ม
ใช่ครับ
ประมาณนี้ครับ โอ้ดู เอ๊ะช่าง นี่ช่างสั่งมาใหม่เหรอ เนี่ย ที่วางกุญแจนะ
ครับสั่งมาใหม่
เพิ่งมาเหรอ
อันนี้มานานแล้วครับอีกสองอันนั้นสั่งมาใหม่
นี่ ดูครับ นี่เวทเกต อันนี้เล็กหรือใหญ่นะ
อันนี้กลางๆครับ
กลางๆเหรออ๋อมีกลางด้วย
ใช่ มันก็ใหญ่อยู่นะพี่มันก็ประมาณนี้แหละถ้าเป็นของไทยก็ประมาณนี้ครับ
เหรอ
มีหลายตัว
กลางๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนี่มันต้องมีเนาะ
ครับมันต้องมีครับ
เจเพียบเลยนี่ ใครไปเจหายก็มาขโมยได้ครับ <laughs> ใครไม่มีใช้ ดู หยอกหยอกด้วยนี่ช่างหกเหลี่ยม ของแท้วะนี่ของแท้วะ
ก็ไม่เท่ครับพี่คือก็ใช่
ของตลาดทั่วไปวะ
ครับ แต่อันนี้มันก็มีห่อเป็นชุดชุดละ3,000กว่า เป็น
เรา ใช้ของดีๆไปเลยไหมหรือยังไงหรือใช้ของพอใช้กลาง
ก็กลางๆครับดีๆใช่ครับดีๆมันไม่ไหว
ๆงานเราไม่หนักเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับงานเราไม่ได้ไปแบบช่วงล่าง
ใช่
ครับแค่ขันหัวน็อตไม่รูดเลย
คันหัวน็อตเอง
ครับ
ใช้ของไอ้ไปซื้อตามร้าน20 บาทก็ได้
โอ้ยไม่ได้ครับพี่
<laughs> ไม่ได้เลยนั้น
ใช่ครับอันนี้ชุดบล็อกก็เกือบ3,000กว่าเลย
นี่ชุดบล็อกนี่นะ
ใช่ครับชุดบล็อก ชุดบล็อกประแจชุดหนึ่งก็
โอเคครับเครื่องไม้เครื่องมือก็ เริ่มเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ปั๊มลมยังเล็กอยู่เนาะ
ใช่ครับปั๊มลมยังเล็กอยู่ เราไม่ได้ ใช้ในการบล็อกลมเยอะครับ
อ๋อ
ใช่พอได้ใช้ก็นั่นกล้วยที่ตีออกมา
พอแต่ ฮะ อ๋อนี่นะ
ครับ
นี่
ตัดแล้วก็พับเนี่ย
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้เครื่องอะไร
เครื่องพับเครื่องม้วน
เครื่องพับทำเองบ่
ใช่ครับ
แจ๋วเลย หากินได้แล้วช่างสบายเลย
พอได้งานครับ
พอได้งานเนาะ
ครับ
ผมอยากให้ลูกชายทำแบบนี้แหละ แย่งอาชีพช่างหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แย่งครับ
<laughs>
ไม่เอา
มาเลยสอนให้ยินดีสอนให้
เนาะ
ครับ
มาเรียนรู้ได้เนาะแต่ถ้าเขาเอานะผมก็อยากให้เขาทำแบบนี้แหละ
มาได้ครับเนี่ยตายไปก็เอาไปไม่ได้ ครับ
มันอยู่กับบ้านอยู่อะไรเนาะ
ครับ
เราไม่จำเป็นต้องไป อยู่ข้างทางข้างอะไรเราอยู่ในบ้านตัวเองถ้าเราทำดีแค่ไหนเขาก็มา ใช่ไหม
ใช่ครับอีกอย่างหนึ่งอยู่เนี่ยเรารับงานทีละคันสองคันน่ะมันมีสมาธิกว่าพี่
เนาะ
ใช่ถ้ารับงานแบบกลางทางหนึ่งมาเขาได้เงินเยอะกว่าเขาได้เงินเร็วกว่าครับ แต่งานออกไปบางทีมันก็ผิดพลาดกันได้
อุ้ยเดี๋ยวนี้
ครับ
ออนไลน์มันเยอะมันสามารถโพสต์คนก็มากันได้
ใช่ครับ อืม ของเราทำไม่ดีบอกเราเลยครับเราจะได้พัฒนา
โซเชียล ครับ
นั่นเลยเราไม่มีการว่าว่ามันดีไม่โทษลูกค้าครับเราต้องโทษตัวเราเพราะเราเป็นคนทำ
โอ้ ครับ ทำเลยช่างทำงานเลย เรียกช่างมาคุยอีกแล้ว เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ บ๊ายบายครับนี่ชุดนี้ครับชุดกรองแก้วนะครับ หลายช่างก็เริ่มทำแล้วครับเริ่มทำนะครับ มันเป็นแบบโอ้ผลดีกับช่างมากที่เรารีวิวแบบนี้ให้ดูนะครับ ช่างก็มีงานทำเนาะ ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีนะครับ